ประเด็นกฎหมายวันนี้นะครับเป็นประเด็นกฎหมายสนุกๆจากจังหวัดราชบุรีนะครับเราค้นข่าวที่ชาวบ้านหลายร้อยคนไปร่อนทองในคลองแห่งหนึ่งนะครับจนกระทั่งหน่วยงานราชการจะต้องมาตั้งบูธกันโควิดต้องทำงานอะไรหลายๆอย่างเลยแต่ก็ไม่พบทองครับจนในที่สุดทราบความจริงว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องโอละพ่อไม่เป็นความจริงเกิดจากชายคนหนึ่งที่โกหกขึ้นมาแล้วอย่างนี้ ข้อเท็จจริงข้อกฎหมายมีอย่างไรถ้าพร้อมแล้วมาติดตามอาจารย์ได้เลยครับ รายการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้และอธิบายหลักกฎหมายที่สำคัญเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องในประเด็นข้อกฎหมายเท่านั้นนะครับ
ล่าสุดค่ะนายกรพัฒน์พรของแม่หรือว่านายบีเนี่ยออกมายอมรับว่าตัวเองไม่ได้เป็นครูอย่างที่เคยบอกไว้แต่เป็นแค่พ่อค้าตามตลาดนัดทั่วไปโดยขายพระเครื่องและของแปลกค่ะส่วนเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยตัวเองกุเรื่องขึ้นมา
ผมก็กุเรื่องขึ้นมาพวก มีคนขับรถ10 ล้อบอก
ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับก็คือมีชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับชื่อคุณกรพัฒน์พรของแม่อายุ 33 ปีบอกว่ามีคนขับรถ10ล้อเนี่ยมาเล่าให้เขาฟังว่าคลองแห่งเนี้ยเคยมีคนมาร่อนทองแล้วก็เจอตัวเขาก็เลยมาลองร่อนทองดูเขาก็เลยมาเจอเหมือนกันครับก็เลยไปบอกชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นรวมทั้งมาโพสต์ Facebook ด้วยว่าที่คลองแห่งเนี้ยมีแร่ทองคำเท่านั้นล่ะครับชาวบ้านจากทั้งราชบุรีและหลายจังหวัดก็พากันมาล่อนทองที่คลองแห่งนี้ปรากฏว่าไม่เจอทองครับแต่ความจริงกลับปรากฏว่าคนคนนี้ ไม่ใช่ครูและเรื่อง10ล้อก็ไม่มีจริง ที่ชาวบ้านเจอพระเครื่องบ้างเศษทองบ้างก็เป็นสิ่งที่ชายหนุ่มคนนี้ได้โยนลงไปในแม่น้ำเพื่อให้คนที่ร่อนทองพบครับ แล้วอย่างนี้จะผิดกฎหมายอะไรบ้างครับ ในประเด็นข้อกฎหมายนะครับก็มีหลายคนชอบพูดกันว่าเอ๊ะมันจะเป็นความผิดอะไรนะหนังสือพิมพ์บางฉบับก็บอกว่าเป็นความผิดฐานฉ้อโกงโอ้โหคนมากันเยอะอย่างนี้ต้องเป็นฉ้อโกงประชาชนจริงๆแล้วเป็นยังไงครับ จริงๆแล้วในมุมของกฎหมายเนี่ยการโกหกการหลอกลวงกันถ้าจะผิดกฎหมายหมดเนี่ยอาจารย์ว่า คงจะเต็มสน.ศาลคงพิจารณาคดีกันไม่ไหวครับ การโกหก แน่นอนเป็นเรื่องผิดศีลธรรมผิดศีลข้อ4แต่จะผิดกฎหมายไหมจะต้องมีระบุไว้ในกฎหมายครับว่าลักษณะการโกหกหรือหลอกลวงประเภทใดถึงจะมีความผิดกฎหมายลองมาดูนะครับที่คนส่วนใหญ่ บอกว่าเป็นความผิดฐานฉ้อโกงมาดูพร้อมกันนะครับความผิดฐานฉ้อโกงอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 นะครับบอกว่าผู้ใดโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้งและได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่3ผู้นั้นกระทำความผิดฐานฉ้อโกงต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นี่คือความผิดฐานฉ้อโกงครับแปลว่าการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือการปกปิดข้อความจริงจะต้องได้ไปซึ่งทรัพย์สินและเจตนาที่ต้องการได้ไปซึ่งทรัพย์สินจะต้องเกิดขึ้นก่อนที่จะหลอกลวงหรือแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงนั้นครับแสดงว่าเคสนี้อาจารย์คิดว่าไม่น่าจะใช่ฉ้อโกง แล้วเป็นฉ้อโกงประชาชนไหมครับตามมาดูกับอาจารย์นะครับฉ้อโกงประชาชนอยู่ในประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 343 ถ้าการกระทำตามมาตรา 341 คือฉ้อโกงเมื่อสักครู่เนี่ยได้เป็นการกระทำแสดงข้อความอันเป็นเท็จต่อประชาชนหรือปกปิดความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้งแก่ประชาชน ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนี่คือความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนครับต้องเป็นความผิดฐานฉ้อโกงก่อนแล้วกระทำต่อประชาชนจาก3ปีก็จะเป็น5ปีจาก 60,000 ก็จะเป็น 100,000 บาทอันนี้คือความผิดฐานฉ้อโกงครับแต่จะไม่ผิดเลยเหรอครับก็ไม่ใช่จริงๆการกระทำเมื่อสักครู่นะครับในประมวลกฎหมายอาญาก็จะมีความผิดอยู่ฐานหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้ครับจะเป็นความผิดในมาตรา 384 ครับผู้ใดแกล้งบอกเล่าความเท็จให้เลื่องลือจนเป็นเหตุให้ประชาชนตื่นตระหนกต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ คิดว่าเคสนี้เป็นยังไงครับ เป็นการเล่าความเท็จไหมครับ ให้เลื่องลือจนเป็นเหตุให้ ประชาชนตื่นตกใจไหมครับถ้าเป็นแม้ไม่ได้ไปซึ่งทรัพย์สินก็เป็นความผิดลหุโทษอยู่ในมาตรา 384 ครับนอกจากนี้เมื่อสักครู่เราคงได้ยินกันที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่า ชายหนุ่มคนเนี้ย ได้ บอกชาวบ้าน แล้วยังเอาไปโพสต์ใน Facebook อีกถ้าไปโพสต์ใน Facebook โดยรู้ว่าข้อความนั้นไม่จริงนะครับอาจจะเป็นความผิดอีกกฎหมายหนึ่งนะครับก็คือพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือเรียกย่อๆว่าพรบคอมนะครับในมาตราที่ 14 ครับผู้ใดกระทำความผิดที่ระบุไว้ต่อไปนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับวงเล็บ1โดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนอันไม่ใช่การกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญาเห็นไหมครับ ต้องใช้ความระมัดระวังให้มากนะครับในความผิดฐานพรบคอมมาตรา 14 เนื่องจากจะเห็นได้ว่าถ้าโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนี่เป็นเจตนาพิเศษแสดงว่ามีอยู่แล้วข้อนี้ นำเข้าในระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนก็ตามหรือเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนเห็นไหมครับมีคำว่าน่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนก็ มีความผิดในมาตรา 14 วงเล็บ 1 ของพรบคอมแล้วครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ จะมาเล่นสนุกสนุกกันเป็นเด็กเลี้ยงแกะไม่ได้ ผิดกฎหมายนะครับโกหกบางอย่างอาจจะไม่ผิด แต่หลายครั้งนะครับ ผิดกฎหมายโดยเฉพาะในยุคคอมพิวเตอร์ปัจจุบัน แหมนี่ถ้าเป็นอาจารย์นะครับ รู้ว่าตรงนั้นมีทองคงไม่บอกใครหรอก แอบไปร่อนคนเดียวตอนกลางคืนดีกว่าครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ